ครับ อย่าเพิ่งอย่า
อ่ะต่อไอโฟนไปกดปิดไลฟ์
อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูการแสดงจากโฟร์โฟร์กับอ่าพี่ตั้งกันดีกว่าครับ
อ่ะอีโมยแบบโคคิง
ก็คือเอ็มไวก็คืออยู่ดีๆ
มา
พี่พี่กินน้ำ
อ่ะนั่งกินน้ำอยู่
กินน้ำอยู่แล้วผมอยาก
โรงอาหารโรงเรียน
อยากมาหาเรื่องเฉยๆ เฮ้ย มืออะ
เฮ้ยมึงพูดกันหนกนี่หว่า เฮ้ยไม่เล่นเลยอย่าเพิ่งขำดิ
โอเค
พวกกันหนกนี่หว่า
อะไร เอาไม่อะ
ฮะ
ทำไมอะมึงอะไรอะมึงมึงอยู่ไหนอะ
มึงมาแถวนี้มึงคิดจะหาเรื่องกูเหรอ
เออ
เอาให้มึงเอาพวกมาด้วยเหรอ
กูเอาพวกกูมาด้วยเอา
เออนี่กระดกกับหน้าเหมือนกระหล่ำเลย
เฮ้ย
ไม่โหดเลย
มึงหาเรื่องพวกมึงมาที่นี่มึงหาเรื่องกูเหรอ
เฮ้ยไอไอไอหน้าหล่อเดี๋ยวกูดูหน้ามึงชัดๆหน่อยดิ มึงก็หล่อดีว่ะไอ้เหี้ยแต่ว่าขอตบสักทีหนึ่งได้ปะ
โอ้โห
ลองดิมึงแน่จริงมึงก็ตบกูดิ
ไม่เอากูไม่กล้าตบเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต่อยกูคืน
โธ่
โอ้ยมึงมึงเล่นไม่โหดเลยอ่ะอ่ะตบนี่อ่ะลองตบลองตบ
นั่งดูการแสดงเลย
โอ้
เอ้ยเราเอ้ยผมผม
มึงกล้าเล่นกูเหรอ
ตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบสตอมคิวบู
อ๋อโอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้ฟอดไอ้สัตว์ ไอ้ตอบกูช่วยกูด้วย
โอเคเอาเลย
โอเคเอาเลย
เอามึงเอาเลย
เราพักก่อนพักยกก่อน
เอาเลย ไป เปลี่ยนละเป็นphuwintangไป
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนเป็นphuwintangไป
สามคนเลย
พวกมึงเนาะ อย่า
เดี๋ยวเพิ่งอาบน้ำมาด้วยเนี่ย
เฮ้ยความนะความนะความ เอาเอาเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมา อ๋อเอาไอ้เหี้ยมันไหน
เสียงดังโป้งเลย
โอ้โห
เจ็บไหมนั่นอะ
กล็อกอะ
เจ็บไหมเพื่อนชาย
เฮ้ย พวกคุณมึงอ่ะขอโทษครับขอโทษขอโทษครับขอโทษ
พวกคุณมึง พวกคุณ
พวกคุณอ่ะอยากมีปัญหาหรือเปล่าฮะ หืม แล้วเราเป็นเอ๋ออะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้มึงเป็นเอ๋ออะไรอ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับอ่าตอนนี้นะครับผมกำลัง เหงานะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงไม่ใช่เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
โอ้ รินมารินให้เมาลอยไปด้วยแบงค์เท้า เฮ้ยเดี๋ยวมันล่อไปโอ้โหพี่ชายเดี๋ยวมันล่อไป
โอ้โห
เออนี่แหละ
โอ้ยอย่าอย่าอย่านะเล่นหน่อยอย่านะ
เฮ้ยอย่างนั้นตัวเอง
อย่านะตัวเอง
เอ้ยตัวเองเขินอะ
อืมอย่านะ
ตัวเอง
อย่านะอย่านะตัวเองตัวเอง
ตัวเอง
เฮ้ย
ออกสื่อตัวเอง
เฮ้ยเอาคัด
อ้าวโอ๊ย
อย่านะตัวเอง
โอ้ยตัวเองอย่าดิ ไหนตัวเองจุ๊บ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  พี่อย่าทำผมเป็นเด็ก เด็กติงตองเลยมันเนี่ย
มาแล้วมาอีกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยตัวเองเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้แล้วถ้าสามคนมันจะเป็นไงวะ
เอ้ยโหเอ้ยเราเปลี่ยนเปลี่ยนแก๊งฮัลโหลโบดีกว่าพี่มาร์คตัวกระป๋องไปละ
อ้าวตายแล้ว
เอาเนี่ยแหละ
เป็นอะไรดี
ภูวินโฟร์สตางค์ดีกว่า
มันชื่อแก๊งอะไรวะ
แก๊ง ฮัลโหลโบลบหนึ่งแล้วกัน
คืออะไรอ่ะอ๋อเพราะว่า
แล้วหัวลบหนึ่งก็เรามึงสองคนปะ
เพราะเพราะว่าหมูบางไม่อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วพี่มา เออ
โหปากนี่เงามากเลยเนี่ย feel เหมือนว่าเพิ่งเพิ่งกินน้ำมันมาเลย
มันจะจิ้นเกินนะ
มันจะจิ้นเกินนะ คือเขาตั้งไอจีตามมึงไหมโฟส
หรือมึงกินเพิ่งกินแบบน้ำแดงมาเปล่าปากเลยแบบแดงขนาดนี้
เรา
เราอะไร
อะไรวะ
เราอะไรวะ
เราไม่รู้ไง Do you miss the guys อ๋อหมายถึงพี่มาร์กอะนะ
พี่มาร์คร้องเอ้าแล้วเอ้า
เอ้าไหนพี่มาร์กมีไม่พี่มาร์กน่าดูแน่เลย
วาสนาผู้ใดเนาะ
ใครมาดูบ้างเนี่ย อ้าวแพมเอ้ยพูดถึงแพมดีกว่า
แพมไหนวะ
แพมคือเพื่อนที่มหาลัยผมเว้ย
อ่าอ๋อเพื่อนที่ประเสริฐประเสริฐอะนะ
อ๋อ
ใช่ไม่ได้ประเสริฐเอ้ยพูดถึงแพมดีกว่านี่อยากขอบคุณแพมนะครับ
<laughs> เออ ที่เกิดมา
ที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะครับผมเพราะว่าแพมไม่รู้จักแพมใช่ป่ะ
ทำไมวะ ไม่รู้จัก
แพมเป็นเพื่อนที่อยู่นิติศาสตร์เว้ย
พาไปรู้จักหน่อย
อะ
ฮะ
ไม่ได้มีแฟนแล้วแพมมีแฟนแล้วอันนี้ห่วงมากไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
แพมเป็นเพื่อนอยู่นิติศาสตร์ใช่ป่ะเวลา
อืม
เออ
แบบว่าเวลามีงานเวลาแบบว่ามีสอบอะไรอ่ะมันก็จะคอยเตือนพวกผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องไงผมจะไม่แบบว่า
อืม
เออ
ไม่มีไม่มีเวลาไปตามไง
เขาเรียกว่าเพื่อนที่ประเสริฐนะอย่างเงี้ย
อ่าอย่างเช่นปีหนึ่งเทอมหนึ่ง
เพื่อนไปเสิร์ชมาก
ผ่านไหม
ฮะ
ปีหนึ่งเทอมหนึ่งโฟร์โฟร์ผ่านไหม
ข้ามดีกว่า
ข้ามคำถามนี้ไปเลย ข้ามไปก่อน
โอเค ดูเรื่อง
เบาลูกเบาสา
เบาลูกเบาสา
เบาลูกเบาแหละ <laughs> แต่ว่าเขานั่งเออเดินสอดเซล
พี่ตังใส่ลีกรีดโอ้โห
อ๋อเออว่ะ ลืม
พี่พี่ตังไม่ใช่พี่ตังใส่ลีพี่ตัง
เออ รีเทนเนอร์ ลูกค้าเข้าได้นะครับ
อืม
พี่มาร์คเขาบอกว่า
ผมก็ผมก็ใส่ retainer นะครับลูกค้าก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ
ใช่สิมึงไม่รักกูแล้วนี่
อ้าวพี่มาร์คเหรอ
ไหนพี่มาร์คอยู่ไหน พี่มาร์คก็เข้ามาจอยดิ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออใส่
อืม
วาสนาผู้ใด
นี่
เนาะ
ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร
สวัสดีครับ สวัสดี
เนาะ นี่
<laughs> เอ้าเจ้าของเพลง
เป็นไรไหม
พี่ตาอูผมขอแก้ข่าวนะพี่ตู่วันนั้นนะที่เราเจอกันที่งานโค้ชนะ
หากมีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
พี่บอกว่าสตางค์สตางค์ร้องถูกหรือยัง
อืม
หากเรา
ผมไม่เคยร้องเพลงพี่ผิดนะไอ้นี่ มันคือคนนี้พี่ตาอู
ผมไม่เคยร้องเพลงพี่ผิดเพราะอะไร
วันนั้นเนี่ยผมได้ทำตัวไม่ถูกเลยมาบอกมาบอกผมว่าผมร้องผิดผมไม่เคยร้องเพลงพี่ผิดนะ
กูว่ากูรู้ว่าทำไมมึงไม่เคยร้องผิดเพราะมึงไม่เคยร้องเพลงพี่เต๋า
เพราะว่า อ้าวอันนี้หมิ่นนะอันนี้หมิ่นนะ
อันนี้หยอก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 
อันนี้หมิ่นนะ
เอ้ยแต่ว่าเพลง
ผมเนี่ยไปร้องกับเจ้าของเพลงมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยพี่ตู่เดี๋ยวไว้เราร้องคาราโอเกะด้วยกันนะพี่เก่งมากเลย
พี่สี่มาด้วย
พี่ซีพฤกษ์
สวัสดีครับ
โอ้พี่ซีเขายังไม่ไม่นอนอีกเนาะ
สวัสดีครับ
เขานอนดึกเนาะ
โอ้อะไรเมื่อกี้ก๊อกนี่หลังกูหรือมือมึงวะ
เอ่อมือกูมือกู
อ๋อโอเคโอเค อย่าโทษน้องโอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้
ต้องโทษเลยดิต้องโทษดาว
ก็ได้ครับคุณมัมหมี่อุรัสยา
รัสยามชื่อพี่ย่าไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
เออเขาชื่ออุรัสยาหนูลูก
อ๋อขอโทษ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 
อุรัสยาก็มีหลายคนเนาะ พี่โฟร์เข้า ฟิตเนสบ่อยไหมคะ
อ๋อพี่โฟร์เข้าฟิตเนสบ่อยไหมคะ พี่โฟร์ไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยค่ะ
โอ้พี่โฟร์ฟิตฟิตเลย
พี่โฟร์ พี่โฟร์เข้าเข้าเดือนอย่างเดียวนี้พี่โฟร์อ่านหนังสือนี่
น่าเข้าเดือน
เข้าเดือนว่ะ
กูว่ามึงปล่อยให้เดือนเข้าไปนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กูไม่ได้ยินคำว่าเข้าเดือนมานานละ
มึงก็อยู่ที่เดิมอ่ะมึงก็ปล่อยเดือนเข้าไปเถอะ
ของมึงน่าจะเข้าวันมากกว่า
อยากได้ตุ้มหูใหม่จังเลย
เอ่อมัมมี่นะครับผมมัมมี่โฟนนะครับใครอยากซื้อต้มหูใหม่ให้โฟนนะครับผมเอ่อเชิญเลยครับอยากใครอยาก
โช
customize look โฟนให้เป็นแบบไหนก็ เชิญเลยนะครับ
โชกุน อ้าวกดแบบ bye bye ยังไงอะโชกุนหายไปแล้วอะ
ไม่ต้องกดโบกมือ
อ้าว bye bye สองภูวิน โชกุน ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรเรามาแข่งกันไหม
ว่า ไม่กระพริบตายภูวินโอนสองพันมั้ง
ใครหัว ได้เอาปะล่ะ
แล้วทำไมกูต้องโอนอ่ะกูอยู่กับพวกมึง
โอ้โห
กูไม่มีสิทธิ์ได้ตังค์บ้างเหรอ
โอ้โหนี่ไง
ฮะ
นาฬิกาเอามาเหอะ
เออเอาเอาไม่เอาดิไม่กระพริบตาชั่วโมงหนึ่งขอรายการเรือนนั้นได้ปะ
โอ้โห
นะกูบอกเลยนะ
ไม่ไม่กระพริบตาชั่วโมงหนึ่งอ่ะแล้วถ้ามึงไม่กระพริบตาชั่วโมงหนึ่งได้ไอ้ยถ้ามึงทำไม่ได้แล้วกูได้อะไร
กูจะฝืนทั้งชีวิต ไม่ได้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 ลุ้นเฉย
อ่ะแล้วกูจะทำทำไม เอางี้ว่าถ้ามึงทำไม่ได้มึงเอาในกรรมให้กู เยี่ยมเยี่ยม
งั้นเรายกเลิกกันดีกว่า พี่ตั้งเกี่ยวทุกรอบ
ยกเลิกสัญญาหรือว่ายกเลิกความเป็นเพื่อน
เฮ้ยเราเป็นต้องเป็นเพื่อนกันนะตั้ง
อ๋อเราเราต้องอยู่กันอีกไกลเนาะ
เราต้องอยู่ด้วยกันอีกยาวนานนะ
เรายังต้องถ่าย วี อาร์ ด้วยกันอีกเยอะนะ
สวัสดีโฟร์ไปละน่ะโชกุนงอนมึงแล้วโฟร์
งอนเรื่อง
เออ
งอนเรื่องอะไร
นี่สวัสดีโฟร์ไปละ
ทำไมถึงงอนจบ
อุ้ยอันน่ะอุ้ย เอาแล้วโฟร์มึงโดนแน่
อ้าว
อะไร
ปิดไลฟ์จบ
นี่ไงโฟร์โดน
ไปแล้วคุณบอย คุณบอยต้วนคุณเอิญมาแล้ว
ไปปิดไลฟ์จบ
พี่สตังค์ชื่ออะไรเหรอคะเอ่อไม่แน่ใจนะเอาจริงชื่ออะไร
รู้จักปะคนนี้คนชื่อสตางค์
กูชื่ออะไร กูชื่ออะไรวะ
ก็รู้จักนะ
เป็นคนไงวะ
เอาละ
ไม่พูดดีกว่า
กู กูว่าต้องปิดไลฟ์ละจังหวะนี้
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
จังหวะนี้ควรจะปิดไลฟ์นะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นมิตรมากค่ะมิจฉาชีพ
เอ๊ะแป๊บนึงน่ารักทั้งสอง
อืม
เรานั่งกันอยู่สามคน
ตายแล้วเรามาหาหนึ่งคนที่ไม่น่ารักกันดีกว่า
เริ่มน่ากลัวละ
ไอ้ฟอน
พี่เอิร์ธ มีคนจะเตะพี่เอิร์ธออกจากไลฟ์
สามทุ่มแล้วนอนดึกกันสุดๆอ๋อสาม
สามหนุ่ม
สามทุ่ม โอ้แต่ละคนภาษาไทย
โฟร์อวยพรหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ครับอวยพรทำไมอ่ะอวยพรเรื่องอะไรอ่ะ
อวยพร
ถามแบบโฟคิงนี่อวยพรเรื่องอะไร
จะได้
อวยพรเรื่องอะไรอ่ะเย็ด เอ้ยใครโทรมา
แม่งเอ้
พร อวย
ย
ใครตัวเอฟวะ
โฟร์
เออ
ฟอนฟอนต์ไหม
กูไอโฟร์โทรหามึงไอโฟร์
ฮัลโหล
บอกแล้วมึงต้องเริ่มเมมเบอร์คนอื่นด้วย
จริง
<laughs> มึงไม่สามารถ
ใครอ่ะ
จริง
ที่จะดูแล้วมึงก็แบบรู้ว่าเป็นใคร
มึงไม่มีทางที่มึงจะจำเบอร์ทุกคนบนโลกได้นะโฟร์
อ๋อพี่ฟอร์ดตัว F หรือว่าอยู่ห้อง
เนี่ยคือมึงมึงต้องเริ่มจำเว้ยว่า
ห้องยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
มึงต้องเริ่มจำได้แล้วว่าใครเป็นใคร
ได้ละ อ่าสองแปดสองเก้าเดินมาเลยเอ้ยไม่ใช่อ้าว เขาจะรู้กันไหมเขาจะตามกันกันไหมอะ ได้เลยพี่ชาย ได้เลยได้เลย
อะไรเหรอ
เออ
อ๋อเขาจะมาเอา
ไอฟอร์จะมา
มาเอาเครื่องดื่ม
อ๋อ
ถึงว่าไม่เคย
ชื่อสาได้ไหม หนูไปแล้วบอกฝันดีหน่อย
ฮะทำไมรีบไปจังอะ
ขอเพลง
เออรีบไปกันจัง
โฟร์ไอโฟร์ไอโฟร์ไอโฟร์
โบอส
อันน่ะ
อันนะอันนะ
กินน้ำมันยี่ห้ออะไรมาคะบอกเลยว่าเบนซินเต็มถัง
มา ขอเรียนเชิญ
ไลฟ์อยู่นะจ๊ะ
ไอ้สัตว์สายอยู่ไอ้เหี้ย ไปมึงไปมอบตัวเลย
อะไรนะขอไลน์ใครนะ
ขอไลน์หน่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งคิว
มึงไปรอบมอบตัวเลยมึงอะ
อาร์ให้แล้วกันนะ
ขอไลน์ทุกคนหน่อยครับ
เพราะมากอันน่ะแค่ร้องนิดเดียวยังเพราะสุดยอดไปเลยพี่ตู่
พี่ตู่
พี่ตาอู่ไม่ให้พี่ตู่ลูก
Can you say English? English.
รีวิว Big Mountain เร็วไอ้โฟร์รีวิว Big Mountain หน่อยโฟร์
ไอ้นะ
รีวิว Big Mountain หน่อย
โอ้อ่าสนุกมากวิวไปเทสนุกมากเพราะว่า
เอาจริงนะแต่พูดตรงนะพวกเราสี่คนเนี่ยตื่นเต้นนะ
จริง
ตื่นเต้นมาก
เพราะว่ามันเป็นแบบว่า feel แบบ festival แรกเนาะในไทยเนาะแล้วก็แบบว่า
ใช่
ใช่
แล้วก็แบบว่าเดี๋ยวตั้ง
ขึ้นไปเล่น Big Mountain นี่แบบโคตรสนุกเลย
อืมสุดยอดไปเลยนะ
แบบตอนที่ร้องแบบเอาอะไรว่ามาอันนี้คือแบบแล้วคนดู
จริง
energy แบบดีมากเลย
อืมจริงแต่กูว่า
โอ้โห energy โคตรดี
อืมแต่มึงว่ามึงอยู่กูว่ามึงอยู่บนหลังกูน่าสนุกกว่านะหลังกูจะเดาะแล้วนะ
อยากเพิ่มปะเพิ่มน้ำหนักปะ
อืม เอ้ยโอ้โหไอ้ตั้ง
ไอ้ตัง
พี่ตู่เลยวะ
ก็เนี่ยเป็นphuwintangไง
ไอ้เหี้ย ไอ้แก อุ้ย
ฟอร์ด
เอา กู กู
โอ้แต่ละคน เนี่ยฟอร์ด you so cute
Thank you.
No sir.
Rate today Ford Ford สตางค์ภูวิน
อ่ะมาละเออคุณรีวิววันนี้กันไปอย่างว่า
อุ้ยวันนี้ดีวันนี้แฟนคลับอิน
วันนี้สนุก
จอยแฟนคลับ
โดโคตรดี
สนุกมาก
บอยจอยมาก
จาการ์ตาคือแบบสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่ ตั้งเป็นไร เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอเหมือนหัวใจ
หมีวินหมี
น่ารักขนาดนี้เป็นอะไรว่ามา
ชาเป็นเนี่ย
สยาง
สยาม
อืม
ว้า
ทุกคนทุกคนก็ไม่นอนกันเหมือนกันนะครับผม
เออจริง
นี่ตีสองเองเกือบตีสองเลย
จริงฮะ
เกือบตีสองปะมึงดูนาฬิกายังไงวะ
ภูวิน ก็บ่ายไม่ใช่บ่ายวะ
<laughs>
ตีหนึ่งสิบห้าแล้วมันก็ใกล้ตีสองเนี่ย Where is Ford?
Where is Fourth?
มันนั่งอยู่ดี
I'm here man.
I'm here, my man.
โอ้แต่ ตอนแรกแบบ
สงสารสตังค์นะคะ จริง จริงนะ อันนี้เห็นด้วยนะ
ตอนแรกแบบไม่ตอนที่มา Music Con อะไม่ตื่นเต้นเลยนะตอนขึ้นมาแบบเล่นเพลงแรกเพลงสองแต่พอขึ้น unit คนเดียวโอ้โห
อ่าเออ
โคตรตื่นเต้นเลย
ตอนแรกคันนี้เพื่อนไงใช่ไหม
มันไม่มีใคร
ทำไมผม
เออ
เลยอะ
ทำไมผมติดไอ้เหี้ยผมโอ้ยตบอ่ะ
<laughs> Nothing nothing ตีด
ผม
อ่ามันยังไงนะมันยังไงนะ
ไม่ผม
เอาจริงนะ พวกมึงเนี่ยไม่ไม่ควรมาไลฟ์เลยกูพูดจริง
ตื่นเต้น
จริง
ผมผมตื่นเต้นไอโชว์ที่เราเต้นกับไอไลแคนเนี่ย
ตื่นเต้นมาก
เราต้องเต้นมาซ้อมมาซ้อมก่อนมาวันหนึ่งเลยแล้วก็
อ่
โอ้
ไอเนี่ย
า
ไม่แล้วอะไรอะไรรู้ไหมมึงบอกว่าอยู่เฉยๆก็น่ารักมึงไม่อยากเต้นมึงบอกพี่ดมึงบอกพี่บอยว่าไม่เอาพี่บอยไม่อยากเต้นขอขาใหม่
สรุปเต้นฉ่ำ
ไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้ว
ก่อนที่จะเปิดเพลงมึงเต้นก่อนอีก
เอาไปอีกดอกหนึ่ง
เต้นฉ่ำบอกเลย
มึงเต้นฉ่ำเลยมึงเต้นก่อนที่จะร้องคำแรกอีกด้วยซ้ำ
เอ้ย
เอาก็มาหมี่ชอบไม่เต้นมันก็เต้นเลยสิ
อันนี้พี่อันนี้พี่ปาแปงปะ
อืม
ใช่ อันยองอาเซโย
สวัสดีครับพี่ปาแปง
อันยองพี่อาแปง
พี่ปาแปงกล้ามใหญ่มากนะทุกคน
เฮ้ย
เออเสียวเจิ้น
Ranger Raptor
Why is four so cute too?
ต่อยภูวินให้ยี่สิบอ้าว
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่คิดเลยอะ
เคยเห็นเคยเห็นปลาสวายกระโจนขนมปังปะ
ไอ้เหี้ย
ขยับกันเร็วมาก พี่ยอม ก็ชั่ว
อุ้ยโฟร์นี่เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลมึงนะนุก
ทำไม
วี ไอ พีนะ
วี ไอพี คุณ วี ไอพีอ่ะ
มาเมนไลฟ์มึงนะ
โอ้โ
คุณ วี ไอพี
โอ้
อ่ะ
ห
พี่นุ๊ก
ตายละ
มึงไม่ใช่นุกธรรมดานะนุก วี ไอพีเลยนะ
นุก วีไอพีนะ
โอ้โหตายละ
เขาเป็น
ตอนนั้น
วี ไอ พี เขาเป็น very important person เลยนะ
อ้าวตอนนั้น ตอนนั้นบอกเลยว่าอะไรนะเดินทางมืดๆอ่ะมีคนมาส่องไฟฉายให้พี่นุกเดินอ่ะทุกคนคิดเอาแล้วกัน
อ๋อเออใช่ที่
จริง
เอ้ย
เบาเบาเบาเนี่ยไงนี่
ว้าว
อ๋อส่งไปฉายเพราะพี่นุกเป็น
นี่ไงอันนี้เขาเรียกว่า
วี ไอพี เหรอ
feel ลูกคุณหนูแบบไม่อยากเปิดเผยไงว่าแบบว่าโหตัวเองนี่แบบว่า
อ่า ว่าอืม วี ไอ พี ไง
ของจริงนะ วี ไอ พี ของจริงนะนี่ไงกลัวกลัวแล้วนะหยุดเห็นไหม
อ๋อพวกแบบ พวกแบบรวยแล้วก็แบบไม่อยากทำไม่อยากแบบโจ่งแจ้ง
feel ลูกคุณ
ถูกต้องถูกต้องลูกคุณลูกคุณ
เออ
โอเคหอนแล้วเรียบร้อย
มัมมี่ขิดละ
คิดละ
Hi from India
นะมึงเป็นไรกับหลังกูเนี่ยซื้อต่อหลังกูไหม
ฮะซื้อต่อได้เหรอ
อืม
เอาดิ
อืม
เออ
กูพูดเล่นนะ
ซื้อต่อเลย
โฟร์ตะโกนหาเจมเมื่อวันก่อนยังไงอะไรนะ
ยังไง
เอ้ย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 พี่นุกโอเคโอเคโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 
คิดละ งานศพเมื่อไหร่ครับ
งานเลยนะ
เฮ้ยผู้บินคำนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
ซายังแปลว่า baby มึง
หรอเห็นเห็นพี่พี่
ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาเนี่ยแหละอินโด
อ๋อ โฟร์ยิ้มข้าวหมูย่างยิ้มข้าวหมูย่างคืออะไรวะ
วิงคือ
เออ เรามา
ใช่ไหมเหมือนวิงอ่ะ
โอเคเรามาสอนยิ้มขอบหมูย่างกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะสอนกันนะแล้วทุกคนทำตามนะทีละคนนะยิ้มคอหมูย่างก็คือการยิ้มเห็นฟันอย่างนี้
ทำไงวะ
แล้วก็แล้วก็
ไม่ไม่ใช่ยิ้มเห็นเหนียงเหรอแบบคอหมูอ่ะ
ไอ้ ไอ้ใช่ยิ้มอย่างนี้อย่างนี้อ่ะเข้ามา
อ่ะมา
อายิ้มมาพร้อมกัน
ยิ้มอย่างนี้นะยิ้ม
อืม
แล้วก็
แต่ก็ไงต่อ
แล้วพี่พี่ฟอร์ทำพี่พี่ไปทำ สามสองหนึ่ง
เพื่ออะไรอ่ะ
จบ
เพื่ออะไรอ่ะ
เอ้า
คอหมูย่างหนึ่งโลเอง
ก็เพื่อความน่ารักไง
เอ็นดูน้องฟอร์ดตาจะปิดแล้ว
เอ้ย
น้องอายุสามสิบตาปริบปริบ
หึ ตาปิบๆเหรอ
เออมันร้องไงวะ
What's your secret to getting smooth skin like that? Ah, yeah.
อันล่ะ
Filter is freaking filter man
ฟิลเตอร์ เขาบอกไว้เขาบอกไว้ก่อนนะถ้าไม่ใส่ถ้าไอโฟนไม่ใส่ฟิลเตอร์มานี่ไม่รวมเฟรมนะเอาไว้ก่อน
นากี
เออ โฟนหรือมึง
ผมเองผมเอง
โฟร์ why you so beauty เออ
เอ้าแน่นอนอยู่แล้วผมมันสวยอยู่แล้วตาย
แต่ว่าฟิลเตอร์นี้ถือว่าดีนะเพราะว่าเขาเก็บครบทุกคนนะ
ใช่แล้วคือแบบ
เออ
แต่ว่าบางฟิลเตอร์ติดบางคนนะ
หน้าเนียนเลยอะ
แล้วปักแบบอันเลย
อันนี้เขาเรียกว่า ลอดหมูนะ
รอดหมูจริง
ไม่เป็นไรติดสามคนก็ได้ผมไม่มีฟิลเตอร์ก็ได้
หน้าฉ่ำ เออ
ดาวดาว
น้อยอะ น้อยอะ
ดาวดาว ดาวรู้จักวะ ดาวทั้งฟ้าที่ลอยอยู่บน
ดาวนับล้านลอยบนท้องฟ้า
ดาว ดาวท้องฟ้า
ดาวท้องฟ้า
อะไรไม่รู้อะไม่รู้เนื้อ
จะมีไหมนะลอยอยู่เองเฉยๆไม่เคยโคจรหมุนไปไหนเลย
ดาวท้องฟ้ามึงดาวรถหรือไงวะ ชอบเพลงสครับอะเพลงสครับคือเพลงที่แบบตื่นมาแล้วร้องได้เลยอะ
เฮ้ยพี่ฟอร์ดร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยวร้องเพลงสดๆอ่ะ
อืม
อืม
เช่นเพลง
เช่นเพลง
ต้องให้เนื้อต้องให้ต้องให้ชื่อเพลง
อ่า
อ่า
ดาวท้องฟ้าเนี่ย
เฮ้ยพี่เคยเคยเคยเห็นป่ะไอ challenge อ่ะที่มันร้องเพลงใช่ป่ะแล้วต่อกันเป็นคำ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 อ่ะ
เคย
อืม
เคยเห็นป่ะ
เคย
challenge ที่มันต่อเพลงคนคำคำคำอะไรอย่างเช่นแบบว่า
เช่น
อ่าอย่างเช่นอยู่เฉยๆนะอยู่
เฉย
เฉย
ก็
นะ
รัก
ผ้าเช็ดหน้าพื้นเดิม
โอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเหรอเปลี่ยน
พื้นเก่า
อ่ะเอาเพลงเอาเพลงอ่ารักแรกดีกว่าอ่ะ
เพลง
อ่ะ
รัก
เธอเธอ
อ่ะพี่เอา เอา
วันมันต้องขึ้นด้วยคำว่าวันดิ
อ่ะ
วัน
มาเอาเพลงเอาเอาท่อนฮุกเลยเอาท่อนฮุกเลยมา
อันนั้นอ่ะ <laughs> โอเค
อ่ะ
เธอ
สะ
บาย
ดี
ไหม
เป็น
คำ
ไม่ใช่มันต้องมาเป็นมันต้องมันต้องเป็นเมโลดี้ด้วย
นะเป็นมีเมโลดี้ด้วย มีเมโลดี้
อ๋อเหรอ
ต้อง
ด้วย
เออ
ต้องมีอ่าโอเค
อ่ะเธอ
ซา
บาย
ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ต้องเธอ
ี
เธอสบายดีไหมอ๋อต้องต่อมัน
สบายดีไหม อย่างงี้
อ่า
ยากนะ
ได้เออมันยากแต่ต้องทำไม่ได้ไง
อ่า
เธอ
ซา
บาย
โอเคตบ
ดี
ไหม
ลง
ไอ้สัส
อ่ะพี่ปอดพี่
เธอเธอ
อ่ะเลิกเล่นดีกว่า
ปอดอ่ะพี่ปอดลอง
สบาย
ลองกับผมก่อนอ่ะเธอ
ส
สบาย
ดี
ไหม
เป็น
คำ
ทาง
ที่
ยัง
คง
วน
อยู่
ซ้ำ
เส
อยาก
ผ้าเช็ดหน้าพื้น
มอ
แค่
เดิมพื้นเก่า
เพียง
เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
อ๋อโอเคเล่นกันสองคนเลย
เอ้า
โอ้
เร็วมาเล่นกันสองคนดีกว่า
เจมชอบโฟร์นี่จริงไหม
นี่จริงไหมแรงมาก
เจมชอบโฟนที่จริงไหม
เอาจริงนะทุกคนแต่ว่า
พูดได้อยู่
อ่ะเอาผมพูดตรงเลยไอตอนนั้นไปบิ๊กมาเทนใช่ไหมเขาจะนั่งเขาจะนั่งรถตู้กัน
อืม อืม
เฮ้ยผมเห็นคุณไม่ให้สัมภาษณ์นี่ไอเจมมันเขินนะมันเขินอะไรไม่รู้นะอันนี้งงจริงๆนะ
อืม อืม จริง
แบบว่าไอโฟร์ก็ชอบไปแกล้งไงแบบว่าเนี่ยขอกอดหน่อยเจมก็อย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับกู
ใช่ ใช่
เห็นไหม
อ๋อบนรถใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่
เนี่ย
ใช่ช่ำบอกเลย
โฟร์ขอกอดหน่อย
า
อืมมึงก็อ้อมไปกอดฝั่งนู้นตั้งมึงไม่ต้องรักกูมากเนาะมึงเจอกูวี
อืม อันนี้กู อันนี้กู
อาร์
อ๋อที่แชร์ไปก่อนอ๋อขอโทษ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 
อันนี้แขนกูเอง
มึงเจอกู วี อาร์ เกือบทุกวันเนาะตั้ง
อ่าไม่เป็นไรวันจันทร์เราก็เจอกันอีก
อืม
ที่
เออ
จุ๊บจุ๊บ
เอิร์น ที เอ็ม เอ็ม
จุ๊บไปเลย จนไม่เห็นกับตาจนบาใจมาเจ
เห็นกับตาจดมาใจมาเจ็็บ
บ
พี่เอิร์น
ไหน เข้ามาหรืออุ้ยตายห่า
ตายห่าเลยเหรอ
เอาจริงๆนะทุกคน ผมว่ามันถึงเวลาสมควรแล้วนะ เดี๋ยวพวกเราจะแยกย้ายกันไปนอนนะครับทุกคนก็ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับผม
ขอให้คำคืนนี้มี
ผีไม่หลอกนะจ๊ะ
มีแต่เรา
แต่เรา
อ่าลาไปด้วยบทเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าเจ้าหญิงนะครับผม
อยู่ อ่ะโอเคไหม
มา
อ่ะร้องอ่ะผมผมร้องไปคนละคำนะ ขอให้คำ
เฮ้ คืน
นี้
อ้าวยังไงมีอ่ะมี
อ่ะ อ่ะโอเค พี่ตาตาโฟร์พี่ตาตางพี่ภูวินพี่ฟอร์ดมา
เอามา
ขอ
ให้มึงกินน้ำเลย
เออ
เออ
คือ
ขอ
ให้
แค่
ไม่ข้ามคืน
ครับ ไอไอฟอร์ดคืน
โอเค
ขอ
ให้
คำ
คืน
นี้
มี
เธอ
เรา
อยู่
เคียง
กัน
ใต้ลูก
ตาย
โอ้ยอยู่
ตาย
ใต้
ใต้
แสง
ดาว
และ มี
มี
ไม่รู้เรื่องอะไร
ความ
ร
รักัให้กันและ
ก ให้เธอ
ให้เธอเป็นดังเจ้า
มาคนเลย เออเออเอาเอาคนละครับ
ให้
เธอ
เป็นเจ้า
ดัง กิ่ง
ใน
ใจ
ฉั น
และ
จำ
มี
เธอ
เธอ
นั้น ที่
ฉัน
โอเค bye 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 ครับ bye bye good night นะครับทุกคน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยให้เขาแคปเฮ้ยให้เขาแคปรูปสุดท้ายแคปรูปสุดท้ายให้แคปรูปสุดท้าย
โอ๊ย โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
ทรงโอ้ทรงน่ากลัวมากเลยอ๋อตอนแล้วทุกคน
มึงอย่าต้นไลน์มึงไอ้นี่กูก่อน
บ๊ายบายครับทุกคน
ให้เขาแคปรูปสุดท้ายกัน
เย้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 
แต่ไม่มีใครกดปิด
บ๊ายบาย